ไม่ค่อยแบบว่า เท่าไหร่นะเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นมา 2-3 งวด 3-4 งวดแล้วแบบเป็นแบบไม่อยากเล่นหวยแบบ ในหัวไม่มีเลย แล้วก็ ซื้อแค่ตัวเดียวกลับไปกลับมา ไม่เลิกไม่ได้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป หักดิบไม่ได้ค่ะต้องค่อยๆค่อยๆปล่อย หักทีเดียวไม่ได้ พูดจีนถูกบ่อยใช่ค่ะคุณชายถูกบ่อย พี่หน้าหรือเปล่านะ ซื้อจนกว่าจะถูกรางวัลใหญ่ ติดไว้สัก 2-3 ใบ <laughs> ก็ติดไว้สัก 2-3 ใบก็ดีค่ะ เอาไว้แบบว่าโอ้ เวลามันประกาศรางวัลเราก็ยังพอแบบมานั่งดูเนอะวะ ก็ว่าก็ถูกมาที่แล้วนี่ค่ะถูกค่ะเขาก็ไม่ค่อยเล่นเหมือนกันเลือกทีเดียวไม่ได้ ใช่ มันเหมือนคน เลิกเหล้าเลิกบุหรี่นั่นแหละค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักแป๊บหนึ่งมันจะเลิกได้เอง นี่ก็เริ่มคิดว่าเริ่มแล้วเนี่ยเริ่มไม่อยากซื้อหวยแล้ว ซื้อน้อยลงนะ อุ้ยคนขึ้นเยอะ เดี๋ยวก็ปักตะกร้าซะเลย ตัวไหนเด็ดครั้งวันนี้เอาอีกแล้วนะคะ จุ๋มไม่รู้ค่ะเพราะว่าไม่ค่อย ช่วงนี้ไม่ค่อย อยากเล่นหวย แต่ว่าแม่บอกว่าจะให้เลขมาซื้อแต่ว่าไม่เห็นส่งมา เลิกกับสามีง่ายกว่าตายว่าไปนะคะเดี๋ยวคุณพี่ เดี๋ยวสามีน้อยใจนะคะ ก็บอกมายังค่ะ สวัสดีค่ะ ค่อยๆค่ะค่อยๆเลิก พอเราไม่ถูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมมันจะเบื่อมันจะไม่อยากซื้อเองมันละเหมือนพี่ตอนนี้แต่ก่อนพี่ซื้อเยอะมาก ซื้อเยอะมากงวดละหลายพันเลยนะ ตอนนี้ซื้อแค่หลักร้อยตอนนี้ แต่ก่อนเป็นพัน 2,000เลยนะซื้อหวยลอตเตอรี่ไม่นับ เดี๋ยวนี้ซื้อหวยแค่ร้อยเอ้ยแค่หลักร้อยแล้วก็ลอตเตอรี่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อเลยเห็นลอตเตอรี่ก็ ปกติจะวิ่งไปเลือกใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่เข้าไปใกล้เลย ซื้อพอลุ้นใช่ไหม รักษาบ่หายเลยจ้ะ แมนจ้ะพี่น้อย จุ๋มป้าซื้อสบู่นางร้าย59ยังไม่ได้ ต้องเสียค่าส่งหรือเปล่าจ๊ะ ยังไม่ได้ อ๋อ ยังไม่ได้ สั่งมาไหนคะ สั่งในบ้านฟ้าหรือเปล่าคะ ทักไปในเพจเลยค่ะ ถ้าไม่ได้เสียค่าส่ง ก็อาจจะมีส่วนนะคะ ถ้าในบ้านฟ้าใช่ไหมวันนั้น ถ้ารวมค่าส่งก็จะเป็น100นะคะ100กว่าบาท คุณป้าต้องโอน100กว่าบาทค่ะเขาถึงจะปริ้นออกมาได้ แสดงว่าไม่ได้เสียค่าส่ง คุณเม็ดทราย เราซื้อมาทั้งปีไม่ถูกสักทีแต่ใจยังสู้อยู่ พี่ก็เหมือนกัน จ่ายไม่ครบเนาะ ทักยังไงจ๊ะ inbox เลยค่ะ ข้อความนะคะ ทักไปในข้อความเลยค่ะ แล้วมันจะขึ้นไปหาพี่เก่งนะคะ ต้องไปจ่ายเพิ่มนะคะ ถ้าไม่ได้จ่ายค่าส่งมันก็จะไม่ปริ้น ไอคิวหายไปไหนนะ เสือตัว ทำหน้าบันไหน ยังไม่รู้เลยค่ะ ยังไม่รู้เลย เริ่มจะขี้เกียจ <laughs> ฟางนะคะ ไม่แน่ใจเดือนหน้ามั้ง เดือนหน้าหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ เป็ดไม่ยอมลงมา คันจมูก ไปทำอะไรไม่รู้ ก็ ไปรับ อะไรนะกับคุณพีท เป็ดอยู่ข้างบนค่ะขี้เกียจขึ้นไปเมื่อย เดินขึ้นเดินลงเมื่อยค่ะ ไม่แน่ใจกี่วันนะคะ ใช่ค่ะ สวัสดีนะคะรับเครื่องราช ก็ว่าเหงาแน่เลยฟังไม่อยู่ ปีนี้ก็ว่าจะมีน้องไหม ไม่รู้มีไม่ทันนะมั้ง ก็ว่าสวย ที่นั่นร้อนไหมคะร้อนค่ะ ใครอยู่ข้างหลัง หุ่นค่ะ หุ่น ตัดค่ะ ให้มันยาวกว่านี้ก่อน ทานเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพี่จุ๋มยังคิดกลับไปอยู่ดาวอีกไหมคะคิดสิคะ คิดอยู่ยังคิดอยู่ สวัสดีครับพี่จุ๋ม พี่จุ๋มดูอ้วนขึ้นไหมคะ อย่ามาทักสุ่มสี่สุ่มห้า เงียบเงียบ จุไว้ <laughs> คิดถึงเป็ด เป็ดอยู่ข้างบนค่ะ ช่วงนี้พี่จุ๋มเอ็นดูเอนจอยค่ะ <laughs> ดีจ้ะพี่จุ๋ม สั่งข้าวมาทานดียัง หรือพี่จุ๋มทำเอง กินข้าวกับปลาทูเมื่อคืนเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะพี่จุ๋ม กะว่าจะลาออกช่วงสักอายุ60 ปี จะลาออกค่ะ ตอนนี้ก็37อีก27อีก3อีก27 ปีเอ้ยอีก23 ปี พี่เดีย ประมาณ60 ปี อายุ60 ปี แล้วก็เหลืออีก27 ปีพี่ถึง23 ปีพี่ถึงจะลาออก คิดอยู่ค่ะแต่อีก23 ปี เกษียณพอดี เห็นไหม คิดอยู่แล้วแต่อีก23 ปีไง จะลาออก ลูกคุณบุ๋มลูกคุณบุ๋มถ้าคุณบุ๋มมีลูกก็ ลูกคุณบุ๋มก็คงเป็นสาวพอดี รอบำเด่นบำนาญก่อน คืนนี้พี่จุ๋มนอนที่นี่ นอนนี่อีกไหมคะ นอนจ้า นอนค่ะ คุณบุ๋มกลับถึงจะได้กลับนะคะ มีไลฟ์ขายของไหมคะมี วันนี้มีนะคะ พี่โจมเสียงคุณบุ๋มลอยมา ขายวันนี้เอ้ยขายตุ๊กตาวันไหนหรอ ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังมี ไอ้งานลูกค้าอยู่ค่ะ อ๋อ F กล่องจุ่มวันนี้ก็มีนะ วันนี้ก็มีนะกล่องจุ่มนะมา F เลยแต่ว่าเขา ให้ราคาเท่าเดิมมั้ง ไปงานกับคุณพีทค่ะไปรับเครื่องราชปะ พูดไม่เป็นเดี๋ยวจะพูดผิดอุ้ยคนดู800คุณพระคุณเจ้า ก็ไปไหนคะ คุณพระคุณเจ้า มีได้กี่ทุ่มคะ น่าจะช่วง6 โมงเย็นใส่ฟิลเตอร์หน่อยนึงได้ไหม พูดถูกแล้วค่ะถูกไหมคะพี่เดีย หนูไม่ได้เข้าไปอ่านไลน์พี่เดียเลย คนรักพี่จุ๋มเยอะมาก คนเกลียดก็เยอะ คนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน ไม่เพียงพอกับคนรักเลย <laughs> หน้าสดก็สวย <laughs> คนดูจะ1,000แล้วสาธุให้คนขึ้นไปถึง1,000เมื่อวานป้าเจอพี่จุ๋มตัวจริงสวยค่ะเจอที่ไหนคะ TikTok เขาขี้อายหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ทักปุ๊บ คนลดเลย <laughs> คนมันเยอะนะ มีสิมันต้องมี เจอไอ อะไรนะคะ กินอะไรนะ พี่จุ๋มยังกิน กินค่ะ กินทุกวัน แต่ต่อขี้อาย ทักปุ๊บคนลดนะ อย่าไปทักเขา กินทุกวันนะคะ ตอนนี้เสือก็กิน เสือชอบมาก ไม่เจอกันนานเลย คุณสิริพร จุ๋มไม่เจอกันนานเลย ใครคะเนี่ย เหมือนเพื่อนรู้จักเลยเนี่ยดูสิ เอ้า อีเงา ตัวจริงตัวเด็ก เคยแวะมาเลยเจอคนบ้านเดียวกัน ญาติกัน คุณบุ๋มไม่อยู่ค่ะ เงา เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ เอียงค่ะ เงาอ๋อ เคี้ยวเสียงดัง ไม่มีค่ะ ไม่ทำ บ้านคุณพีทไม่ทำค่ะ คุณไปงานค่ะ ใช่ เป็นคนบ้านเดียวกัน แต่ว่าจำ ไปเรียกชื่อเขาไม่รู้ว่า ชื่อพี่หรือว่าชื่อน้อง เงาเงาเงาอีเงา มันชื่อเงา ใช่ใช่ โอ้ยร้อนมากเลย ร้อนมากๆ <coughs>